เจ้าของรถเองเป็นไรถึงได้มาวันนี้ตอบหน่อยสิ
เบรกหน้าเสียไม่ได้ครับ
อะไรนะพูดอะไรเร็วจนฟังไม่ทัน อะไรนะครับ
เบรกหน้าเสียครับ
อ๋อเบรกหน้าเสีย ไอ้ตรงไหนเสียที่คิดว่าจะเสียคือตรงไหน
ปั๊ม
อ๋อปั๊ม เองครับเขาครับผมไม่เป็นไร
อะไรนี่
อะไร
คิดบินไว้คิดบินไว้เติมลมอ่ะคิดบินไว้
อะไรจดไปเยอะแล้ว ตั้งแต่เดี๋ยวสิ้นปี <laughs> นะครับรถเวฟ125หัวเถิกกันนี้นะครับก็สวยงามครับไอ้หนุ่มมันก็แต่งได้ใช้ได้ของมัน
ไม่ได้
อะไรดะวงล้อมาเป็นอะไรนี่ ฮะ เอ็งใส่วงล้อจากไหน
ไม่รู้ตอนซื้อมาใส่มาแล้ว
ฮะ อ๋อซื้อสำเร็จมาอย่างนี้เลย
ครับ
เอ็งซื้อเท่าไหร่นี่
25,000
อ๋อ 25,000ก็ไม่ถูกไม่แพงเนาะ ได้อยู่ มีเล่มอะไรเรียบร้อย
ครับ
นะครับรถวันนี้มันรถคันนี้ ปั๊มบนนะครับเสียมานานแล้วครับไม่เคยได้ใช้ เฉพาะเบรกหลัง วันนี้มีโอกาสเข้ามานะครับ เอ๊ะทำไมเองรู้จักร้านวะรู้จักมาจากไหนนี่
ทาง YouTube ครับ
อะไรนะเองรู้จักอยู่แล้วที่รู้ อ๋อแล้วเองดูจาก YouTube เห็นก็เลยลองเอามาซ่อมดูใช่ไหม
ผมเป็น FC ครับ
อ๋อเองเป็น FC แต่ก็ไม่เคยได้มาเนาะ
ครับ
อ๋อเพิ่งมาซ่อมวันนี้นะครับอาจารย์ต้องคิดแบบถูกที่สุดเลยนะเพราะเป็น FC จาก650เหลือ50 บาท <laughs> อ่ะใส่ไป
อาไม่ได้ยินลุง
มันหัวเราะอะไรวะ
ลุงไม่ได้ยินอ่ะ
เอาเติมดิเอาเติมดิ
อะไรวะมันเป่าท่อเสียทำไมวะนี่ฮะ โอ้มัน
เอ้ยนี่ดิ
โอ้ยขโมยเป่าท่อเองอะโอ้ นึกว่าทำอะไร
เดี๋ยวผมจะลองเบรกหน้าเบิร์นยางเบรกหน้าดู
อะไร อะไรนะ
เบิร์นยางเบิร์นยางเอ้ยลองเบรกหน้าเบิร์นยาง
อ๋อใส่เบรกหน้าเสร็จเองจะทำอะไรนะ
เบิร์นยางเหรอ
เอาเบิร์นยาง
ครับผม
ไอ้ยาเกี่ยวด้วยกันเกี่ยวไหมเนี่ยฮะ
ลองเบรกหน้า แน่นไหม
<laughs> ไอเองยืนให้ดูหน่อยสิ
เอ๊ะไม่เอา
แล้วเองยืนเฉย ว่าใส่เบรกหน้าแล้วอะไรนะ
จะลองเบิร์นให้ดูอ่ะ
ใส่เบรกหน้าแล้วจะเบิร์นยางหลัง อ๋อมันต้องกำเบรกหน้าด้วยเวลาเบิร์นยางหลังใช่ไหมเออเกี่ยวนี่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ได้โชว์ครับ เด็กที่มีความสามารถเราให้โชว์ทุกคนนะครับ จอนเร่งหน่อยจะได้ดูการเบิร์นยางหน่อยแล้วอยากดูจน เพิ่มเติมผ้าดิส
ฮะ800 กว่าบาท
ในที่สุดก็ไหนกำเบรกดูสิ โอ้โห ตอนนี้ละเองเอ้ยอย่าลืมกำดิดก็แล้วกัน ถ้าเองกำรับรองเลย อาจารย์วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ปลั๊กหัวเทียนครับ
ปลั๊กหัวเทียนเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
ครับเดี๋ยวนะครับ
แล้วไหนปลั๊กเก่ามาดูสิ
นะครับ
โอ้เป็นของรุ่นไหนวะนี่ เฮ้ย อันนี้ปลั๊กอะไรนี่ อาจารย์
เครื่องตัดไม้ครับ
<laughs> เอามาใส่คันนี้นะ
ครับ
โอ้คันนี้ใส่ปลั๊กได้เท่เนาะ นายเสร็จแล้วนายเจ้าของอยู่ไหนนี่ เจ้าของอันนี้นี่แล้วคนไหนใครที่ได้ว่าจะเบิร์นเอาเสื้อขาวนี่เองเอ้ยเองจัดให้ดิ
เก็บไว้ ไป
อยากดูว่าการเบิร์นของคนหัว
เออเรื่องนี้
อยากรู้ว่าการเบิร์นของ เด็กบ้านหัวตะเบกจะเป็นยังไง เองจะสู้ไอ้นั้นได้ไหมชื่ออะไรวะวันนั้นอ่ะ จำชื่อไม่ได้วันนั้น
นะโม
บักแตงโมบักโม อันนี้จะตามไปถ่ายดู นั่น อย่าเร่งมากวะ โอ้เว้น อะไรดังวะ วาวดังหมดเลยวะนี่ ทำไงได้นะครับ
ไปข้างหน้า
ในเมื่ออยากโชว์นะครับเราก็ให้โอกาส ตรงนี้เลยร่ม เดี๋ยวให้ดูยางก่อนโลนไหม ยางก็โลนพอสมควรแต่ไม่เป็นไรนะเมื่ออยากเบิร์นจัดไป <laughs> เอาไอ้ควันออกอย่าให้แพ้ไปไอ้ ไหนควันล่ะ อะไร
เดี๋ยว
<laughs> นะครับในเมื่ออีกคนหนึ่งเบิร์นเจ้าของรถก็ว่าพอแล้วเดี๋ยวยางสึกอันนั้นเองเสียวอะไร
เดี๋ยวเตะครับ
ยางเองหมดแล้วเนาะ เองตะโกนว่าอะไรเมื่อกี้พอใช่ไหม
โอ้โหสำหรับยางรถเพื่อนร้อนเลย
เอ อเองไปเบิร์นรถไหนเองไปเบิร์นรถเพื่อนทำไมรถตัวเองไม่ยอมเบิร์น
เอาสติ๊กเกอร์ด้วย
โอเคเองอยากได้สติ๊กเกอร์ใช่ไหม โอเคครับ ขอสติ๊กในเมื่อเจ้าหนูขอสติ๊กเกอร์เราก็จัดให้ครับเจ๊ครับมอบสติ๊กเกอร์มาทางนี้มามอบนี้ รับด้วยนะครับ ทำยังไงครับ เก่งมากไอ้หนูน้อยหยิบไป เอาไปหนึ่งแผ่นอีกใครอีกครับผม ต่อไปใครเนาะ
ไปเอา
ก็ไม่เป็นไร สติ๊กเกอร์โอ้อันนี้
ครับผม
โอ้ยคนหัวตะเบกทำไมมีแต่คนรูปหล่อวะงงเนี่ยเนาะ ทำไมอย่างงี้วะ งั้นเราต้องไปอยู่หัวตะเบกแล้วจะได้หล่อเหมือนเพื่อนนี้
สายเยอะเลย
เดินทางปลอดภัยเด้อหนูนะ ครับครับผมอย่าซิ่งอย่าซิ่งมาก ขับธรรมดาทั่วไป รถเองค่อยเอามาตั้งวาล์วใหม่เนอะเดี๋ยวตั้งให้ วาล์วดัง